บารมี10ประการที่5วิริยะบารมี ผู้ที่เห็นโทษ ในความเกลียดค้านจึงอบรมวิริยะ วิริยะนั้นหมายถึงความเพียร ฉะนั้นถ้าจะมีความเพียรก็ต้องเพียรในสิ่งที่เป็นกุศลจริงๆ วิริยะบารมีนั้นเป็นสภาพธรรมที่มีความจำเป็นยิ่งและมีความสำคัญ ที่จะต้องอบรมไปพร้อมกับบารมีอื่นๆเพื่อเป็นปัจจัยให้ถึงฝั่ง แม้กระทั่งการให้ทานก็ยังต้องมีวิริยะคือ ความเพียร แม้บางท่านก็มีกุศลจิต ใคร่ที่จะให้ แต่ด้วยเหตุบางประการก็อาจจะรู้สึกว่ายุ่งยากเสียเหลือเกิน ขี้เกียจเสียแล้วก็เลยไม่ได้ให้ ทั้งๆที่ก็มีวัตถุปัจจัยเตรียมพร้อมที่จะให้ แต่ขาดเสียซึ่งวิริยะทานที่จะ สำเร็จไปพร้อมกับวิริยะนั้นก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ บารมีที่สำคัญนั้นคือวิริยะที่จะเกื้อกูลในบารมีอื่นก็คือทานและศีล วิริยะบารมีนั้นเป็นสภาพธรรมและเป็นธรรมะที่เกื้อกูลกับกุศล ทุกประการ แต่ถ้ายังย่อหย่อนเกียจค้าน มีความรู้สึกว่าเหนื่อยลำบากเสียเวลา ขณะนั้นก็เป็นอกุศลถูกอกุศลครอบงำ กุศลก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเป็นวิริยะบารมีนั้น คือกระทำทันที ถ้าเป็นผู้ที่ทำกุศลได้ยาก มีความย่อหย่อนเกียจค้าน ก็ต้องเป็นผู้ที่ขยันและก็ลงมือทำเสียแต่เดี๋ยวนี้ เพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืนยาว เป็นเพียงแค่ชั่วขณะจิตเดียว มีหนทางเดียวที่จะบรรเทาเบาบางอกุศลได้นั่นก็คือขยันไม่เกียจค้าน กระทำ หรือเจริญกุศลทุกประการที่สามารถกระทำได้ค่ะ มีข้อความในอัฏฐสาลินี อรรถกถา จิตตุปาทการนั้นได้กล่าวถึงลักษณะของเจตสิกว่า ความกล้าหาญก็คือการกระทำของคนกล้า และความไม่ย่อหย่อนนั้นก็เป็นลักษณะของเจตสิก ความเป็นไปแห่งความกล้า ชื่อว่ากล้า การกระทำของคนกล้าก็เป็นความกล้า เช่น กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าที่จะเป็นคนที่สุจริตในสิ่งที่กระทำอย่างถูกต้อง ไม่เกรงกลัวต่อความเดือดร้อน ความยากลำบาก นั่นคือลักษณะของเจตสิก แม้กระทั่งผู้ที่กล้าที่จะแสดงเหตุและผลในทางธรรมะนั้น อาจจะเป็นที่ไม่พอใจหรือไม่เป็นที่รักต่อฝ่ายผู้ที่ไม่เห็นด้วย หรือมีความที่ยังไม่ได้รู้ความจริง แต่ธรรมะนั้นเป็นความจริง จงเป็นผู้กล้าในสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าทางโลกและทางธรรมค่ะ ชีวิตประจำวันของคนเรานั้นก็ต้องประสบทั้งความพอใจและไม่น่าพอใจ ขอยกตัวอย่างในเรื่องของความที่ไม่น่าพอใจก็คือเราอาจจะเป็นคนที่ ขี้โกรธหรือมีความขุ่นเคืองใจ เป็นปกติ แต่ถ้าได้อบรมสติ ปัญญาแล้ว ก็จะรู้สึกว่าความโกรธนั้นเป็นอกุศล ความขุ่นเคือง ความน้อยใจเสียใจนั้นก็เป็นอกุศลทั้งสิ้น และถ้าเรารู้สึกว่าไม่โกรธเสียดีกว่า ขณะนั้นก็มีความเพียรที่จะให้อภัย มีความเพียรที่จะเมตตา และรู้ว่าทุกคนก็กระทำผิดได้ แม้กระทั่งตัวเราเองก็เคยกระทำผิด ก็ไม่ควรที่จะไปขุ่นเคืองใจกับบุคคลใด ๆ ดังนั้นค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสภาพธรรมที่เกิดขึ้นและดับเกิดแล้วก็ดับไป เพราะทุกอย่างนั้น เป็น สภาพธรรมที่เกิดขึ้น ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคลและไม่ใช่ตัวตนค่ะ และนี่คือรายละเอียดของความหมายส่วนหนึ่งในวิริยะบารมีนะคะ บารมี10ประการที่6ขันติ